กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนครับกับผมสมาชิกกลุ่มบุญรอดครับมีสมาชิกดังต่อไปนี้ครับหนึ่งนายธเนศจันทคาตครับ สองนายบรรชัยกล้าหาญครับติดภารกิจมาไม่ได้ครับและสามครับกับผมนายไพศาลศรีพวงศ์ครับ กลุ่มพวกเราที่ศึกษารายงานเกี่ยวกับเรื่องการ์ดจอนะครับ คอมพิวเตอร์มีบทบาทที่สำคัญในการประยุกต์ใช้งานด้านต่างๆ สิ่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ในรูปแบบการประยุกต์การใช้งานคือการแสดงผลต่างๆครับ การประยุกต์กราฟิกเป็นความต้องการของผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ตั้งแต่การเล่นเกมครับ การทำงานเกี่ยวกับการธุรกิจวิศวกรรม หรือว่าการเชื่อมต่อต่างๆครับ ซึ่งปัจจุบันเดี๋ยวนี้การเชื่อมต่อต่างๆ ได้มี การพัฒนาอย่างมากมายครับ การ์ดจอนะครับคือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่ในการ ประมวลผลข้อมูลของ ซี พี ยู มาแสดงบนจอภาพครับ ผู้ผลิตการ์ดจอที่นำมาศึกษานะครับ เราจะนำมาสองรุ่นนะครับ ผมระหว่าง เอ ที ไอ และ NVIDIA นะครับ การเลือกซื้อการ์ดจอครับ ผม
ครับ ส่วนข้อเปรียบเทียบระหว่าง เอ ที ไอ กับ NVIDIA นะครับ เอ ที ไอ นะครับ จะมีราคาถูกมากกว่านะครับ และคุณภาพสีดีกว่า อัตรา frame rate สูงกว่า และสุดท้ายคือร้อนน้อยกว่าครับ ส่วนของ NVIDIA นะครับ ก็จะมี frame rate ไม่ตกนะครับ มี ฟรี ฟรี เอ็ก ครับ และเป็นที่นิยมมากครับ ออกแบบสวยและใช้ไฟเยอะครับ
ครับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้